นี่คือเวลาที่เหมาะที่สุดและดีที่สุดในการทำกำไรสำหรับตลาดคริปโตนะครับ ในช่วงนี้ CZ นะครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์และก็ได้บอกถึงว่าคริปโตจะเตรียมเข้าสู่บริบทของตลาดกระทิง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ Story นะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันคือจัดเตรียมอุตสาหกรรมคริปโตเตรียมเข้าสู่ตลาดกระทิงนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าตลาดกระทิงจริงๆเนี่ยนะครับ ที่ทุกคนนึกทุกคนฝันว่ามันจะเป็น bullish แบบเรื่องของราคาเนี่ย หลังปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะครับ แต่เราพูดว่าจัดเตรียมเข้าสู่อุตสาหกรรมก่อนตลาดกระทิงนะครับ เนื่องจากบทสัมภาษณ์วันนี้ของ CZ ก็ได้พูดถึงการจัดเตรียมเข้าสู่ตลาดกระทิงของคริปโต มันจะมีกระแสหลักๆที่เราได้ติดตามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีหลายกระแส ไม่ว่าจะเป็น NFT Metaverse DeFi นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวโปรเจกต์ต่างๆของในคริปโต เขาบอกในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะมีช่วงเวลานี้เกิดขึ้น เทคโนโลยีต่างๆของคริปโตจะเริ่มเบ่งบานนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นในช่วงแรกนะครับว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มาจะทำให้ราคาของคริปโตมาด้วยนะครับ ผมก็เชื่อว่าในปีหน้ามันยังสถานการณ์โลกมันยังไม่ได้ complete เรียบร้อยนะครับ ผมเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลัง halving สัก หก เดือน เราอาจจะได้เห็นตรงนั้นจริงๆนะครับดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ CZ เขาก็ได้ออกมาให้เหมือนกับว่ากำลังใจคนนะครับสำหรับคนที่ลงทุนใน Cryptocurrency ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีคำถามว่าคนส่วนใหญ่จะถามทาง CZ ว่า CZ นี่ใช่ซาโตชินากาโมโตะหรือเปล่า CZ พักผ่อนดีหรือเปล่านะครับ หรือมีการถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ แล้วรวมถึงผลกระทบของ เอฟ ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับ CZ ก็เลยออกมาแล้วก็บอกกับคนที่ลงทุนใน Cryptocurrency นะครับว่าเขาเนี่ยก็สบายดีนะครับ จะทำงานอย่างเต็มที่รวมถึงในปีหน้ากระแสไม่ว่า Metaverse DeFi และกระแสเรื่องของ NFT มันจะเริ่มที่จะเข้าสู่ในยุคต่อต่อไปนะครับ หมายถึงตลาดกระทิงกำลังจะมา ซึ่งผมเชื่อว่าการตีความของ CZ ไม่ได้หมายถึงตลาดกระทิงแบบ bull run นะครับ แต่หมายถึงจะเข้าสู่โหมดของตลาดกระทิง ก่อนที่จะทำการ halving นะครับ แล้วหลังปี สองพันยี่สิบสี่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ การทำ halving เนี่ยแหละนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ตลาดคริปโตเข้าสู่ bull run จริงๆ นะครับ นั้น CZ ก็ได้บอกประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับให้พวกเราเนี่ยมั่นใจนะครับว่าเหรียญน่ะ นะครับที่เราถือกันอยู่ไม่ว่า Metaverse DeFi NFT มันจะดีขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าดีมาก นะ CZ เขาก็ให้กำลังใจประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำงานเต็มที่ Binance ก็อยู่ดีนะครับ รวมถึง เขาจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับ เอฟ ที เอ็กซ์ ด้วย เพราะว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ การล่มสลายเนี่ย มันก็เป็นส่วนที่ทำให้ตลาดคริปโตเกิดการ panic sell ครั้งใหญ่ นั้น CZ ก็พยายามนะครับว่าถ้ามีกรณีอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ อีก เราจะจัดการความเสี่ยงยังไงนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า ในช่วงประมาณต้นปีเนี่ยที่ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ดอลเนี่ย เราอาจจะต้องเจออุปสรรคอะไรอีกหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับคดีความของ เอฟ ที เอ็กซ์ ไม่น่า จะจะ complete หรือรอดง่ายนะครับ เนื่องจากว่า กรณีของ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เป็นกรณีที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ทางอเมริกาเนี่ยน่าจะใช้ เขาเรียกว่าเป็น เป็นอุปสรรคหลายอย่างเกี่ยวกับราคานะครับ ในช่วงประมาณต้นปีนะครับ ดังนั้น เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็น เป็นไม้เบื่อไม้เมากับคริปโตเนี่ย นานพอสมควรนะครับ ฉะนั้น CZ เขาก็ พยายามบอกเอาไว้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นะครับ แล้วก็จะมีคนพยายามเล่นข่าวนี้อีกแหละ ดังนั้นเราพูดโดยทั่วไปตอนนี้นะครับ เราก็ต้องป้องกันให้ดีนะครับสำหรับเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ ไม่มีอะไรนะครับที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดคริปโต เหรียญจะอยู่ได้ตลอดไป ถึงแม้ Binance จะล่มสลายนะครับ แต่ว่าระบบของ อ่า Hardware Wallet เนี่ยเขาจะมีการบริการให้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ตัว Wallet ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า Binance จะล่มสลายไปแล้ว แต่ตัวของ Wallet เนี่ยมันก็จะยังอยู่นะครับ ให้ทุกคนใช้แล้วก็บริการคือยังไงเขาก็บอกว่า ถึงแม้ Binance น่ะนะครับ จะมีปัญหายังไง แต่ สินทรัพย์หรือตลาดคริปโตยังอยู่ต่อไปนะครับ รวมถึงการเงินของ Binance ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ได้งบดุลทุกอย่างเลยนะครับ ก็ต้องติดตามด้วยกันว่าในอนาคตน่ะเกี่ยวกับวงการของคริปโตนะครับ ก็ ก็ Binance เนี่ย จะอยู่รอดตลอดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เตรียมตัวเตรียมใจต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าหลายสถานการณ์ อาจจะเกิด แบบที่ไม่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับ เนื่องจากปีหน้าเนี่ย เรื่องของดอกเบี้ยนะครับ แล้วเรื่องของการเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ย น่าจะเป็นอุปสรรคพอสมควรเหมือนกัน เอาแหละโดยข้อมูลในวันนี้นะครับ CZ ออกมาให้ความมั่นใจ รวมถึง CZ ก็มีข่าวกับ LUNA Classic ด้วย ว่าจะมีการลงทุนใน LUNA Classic นะครับ ในการให้ Red Fund นะครับ ในเรื่องของโปรเจกต์ประมาณ แสนห้า แสนสี่ นะครับ แสนสี่ แปด อ่า แปดพัน ดอลลาร์นะครับ เพื่อจะทำให้ไอ โครงการของคุณเอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินต่อไปได้นะครับ ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับ LUNA Classic ก็รอหน่อยนะ ช่วงนี้ ทาง Binance เขาก็บอกว่าเขาจะยกเลิกนะครับ แล้วเขาก็จะไปรายงานอีกตัวอีกทีวัน เดือนมีนาคมเลยนะครับ เขาก็พยายามที่จะไม่ให้ราคาของ LUNA Classic เก็งกำไรตามที่ทุกคนเก็งเอาไว้ ฉะนั้นผมเชื่อว่าพวก อ่า medium sell นะครับ นักลงทุนขนาดกลางเนี่ยที่ชอบบ้าขายเนี่ย อาจจะหายไปนะครับ เราก็เราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของราคาของ LUNA Classic ในอนาคตเนี่ยแหละนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ ฝากเอาไว้กับท่านผู้ชมนะครับว่า LUNA Classic จะอยู่ต่อไป อย่างแน่นอนนะครับ ในปีหน้าเราก็คาดว่าน่าจะประมาณหลังเดือนพฤษภานะครับ ถึงจะเป็นช่วงที่ราคาวิ่งแรงๆอีกครั้ง ในช่วงนี้ เรื่องของการเผาใหญ่ๆเนี่ยดูเหมือน ผ่อนลงนะครับ อาจจะมีการเผาใหญ่ เกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับ โดยเฉพาะการ burn สองจุดห้า ล้านล้าน LUNA Classic อาจจะใช้ตอนไหนเราก็ไม่มีทางรู้ ฉะนั้นในช่วงนี้เราก็สู้กับอุปสรรคทุกอุปสรรคนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า LUNA Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่า กระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ